สวัสดีครับ ผมเน็ก Autospinn ครับ มาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยกับเจ้า NETA X ครับ รถยนต์แบบ C-SUV จากทาง NETA รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาในโลกของเรานี้เลย โดยเวอร์ชันที่เขาเอามาโชว์ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศไทยของเราเป็นเวอร์ชันพวงมาลัยขวาช่องชาร์จแบบ ซี ซี เอส Combo สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่จัดจำหน่ายในเมืองไทยอย่างแน่นอน แต่ว่าตัวที่มาโชว์ในงานนี้จะเป็นตัวที่เป็นแบบ Full Trial อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ตัว Final Product ซะทีเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า NETA X คันนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูจากขนาดตัวรถโดยรวมก่อนเลย ต้องบอกว่าเจ้า NETA X เนี่ยแหมมองผิวเผินเนี่ยเหมือน NETA V เลย มองผิวเผินเท่านั้นนะ แต่ว่าตัว sizing ของตัวรถเนี่ยใหญ่กว่ามากๆนะครับ ไซส์ของเขาเนี่ยอยู่ในระดับรถยนต์ระดับ C-SUV เลย มีความใหญ่กว่า BYD ATTO ทรี ใหญ่กว่าตัวของ AION Y Plus แต่จะมีขนาดที่เล็กกว่า Honda CR-V หรือ Tesla Model Y นะ ตัว NETA X จะมีขนาดที่เล็กกว่า แต่จะใหญ่กว่าตัว ATTO ทรี และ AION Y Plus นั่นเองนะ ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะ ไฟหน้าจริง ๆ อยู่ตรงนี้นะ ส่วนด้านบนเนี่ยตรงนี้เป็นไฟ Daytime Running Light นะฮะ เป็นไฟ ดี อาร์ แอล อยู่ตรงนี้นะครับ โลโก้รอบนี้เปลี่ยนเป็นโลโก้น้ำพุแบบนี้แล้วนะ อย่างที่สาวก NETA V ชอบไปเปลี่ยนกันนะ จากคำว่า NETA เปลี่ยนเป็นโลโก้น้ำพุที่เป็นโลโก้แบรนด์ของเขา มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ แต่ว่าด้านหน้าไม่ได้มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ แต่แต่แต่สิ่งที่เขาให้มาครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้ฮะ มีเรดาร์มาให้ อ่า มีเรดาร์มาให้ แล้วก็ที่กระจกบังลมด้านหน้ามีกล้องด้านหน้ามาให้ นั่นหมายความว่ารถคันนี้มีระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบจัดเต็มอย่างแน่นอน แต่ว่าตัวนี้เขายังไม่ได้มีข้อมูลแต่อย่างใด เป็นตัวรถเปล่าๆมาให้เราดูก่อนว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะ ทีนี้มาดูที่ด้านข้างของตัวรถกันนะครับ นี่มาดูที่ตัวล้อของเขานะ ล้อของเขาเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว รัดยาง สองสองห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหมดเลยนะ ล้อแม็กอัลลอย ห้า ก้าน โลโก้น้ำพุแบบนี้ใส่ยางจิตติมา ช่องชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ฝั่งขวาของตัวรถนะมาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ นี่กดเข้าไป ปั๊บนี่ฮะคุณผู้ชมช่องชาร์จเป็น ซี ซี เอส Combo สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาตรฐานที่ใช้งานในเมืองไทยอย่างแพร่หลายนะ นี่เปิดออกมาปั๊บช่อง เอ ซี เป็น เอ ซี หนึ่งเฟส เจ็ด กิโลวัตต์นะ ส่วน ดี ซี ตอนนี้ยังไม่ได้มีสเปคออกมาว่าเป็นอย่างไร แต่ว่าเอาว่าเนี่ยเป็นช่องชาร์จเวอร์ชันใช้งานในเมืองไทยของเรานั่นเองนะครับ งานประกอบถือว่าโอเคนะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้อย่างที่บอก มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง สีตัวนี้เป็นสีขาวนะ สีสันเนี่ยก็ถ้าดูกันแบบ detail ใกล้ๆเนี่ยงานสีของเขาเนี่ยดีกว่า NETA V นะ คืองานเนี่ยพรีเมียมเหมือนกับรถทั่วๆไป ทีนี้ตรงราวหลังคานะ นี่คุณผู้ชมราวหลังคาเป็นแบบชิ้นเดียวกับตัวรถนะ มีความแข็งแรงสูงมากๆ แล้วก็ตัวมือจับประตูจะเป็นลักษณะแบบนี้มีตัว keyless มาให้นะ นี่เวลาเปิดมาไฟเลี้ยวก็ติดแบบนี้นะปิดไป แล้วก็ตัว ground clearance ของรถเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถแบบ C-SUV เนี่ยความสูงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ ผมจะเอา iPhone สิบห้า Pro นะ ความสูงของตัวเครื่องอยู่ประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะ สอดเข้าไปใต้ท้องรถจะเห็นได้ว่านี่ ground clearance เนี่ยเหลืออีกเยอะเลยนะ ซึ่ง ground clearance ของตัวรถเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบเซนติเมตรเลยทีเดียว แต่ว่าตัวเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของตัวนี้ยังเป็นแบตเตอรี่แบบห้อยลงมาอยู่นะ แต่ว่าตัวของ NETA เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ทำรถยนต์ไฟฟ้ามาเขาเก่งเรื่องซอฟต์แวร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจอีก ไล่มาดูกันที่ด้านท้ายของตัวรถนะ ด้านท้ายของตัวรถจะเป็นท้ายลาดมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็จุดหนึ่งที่คนไทยชอบมากๆ นั่นคือเจ้าสิ่งนี้ฮะ ใบปัดน้ำฝนมาให้ อ่ ใบปัดน้ำฝนที่หลายๆคนรอคอยมีมาให้นะกระจกด้านหลังนะขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคุณผู้ชมส่วนไฟเบรกดวงที่สามนี่ไซส์แบบเบลอเทอร์มากๆเลยมาดูกันต่อที่ไฟท้ายนะไฟท้ายเป็นเป็นแบบ light guiding ลากยาวแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวจะเป็นชิ้นนี้ทั้งหมดนะซึ่งไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นระบบ sequential ด้วยก็คือเปิดแล้วเป็นไฟวิ่งนั่นเองแล้วก็โลโก้ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโลโก้เนต้าตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้น้ำพุแบบใหม่แล้วแล้วก็ตรงโลโก้ X อยู่ที่หลังขวาของตัวรถทีนี้ฝาท้ายของเขาเนี่ยเป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้านะทำงานอย่างไรอ่ะเปิดเปิดไปปั๊บนี่ฝาท้ายก็เปิดมาแบบนี้นะด้านหลังมีเซ็นเซอร์เตือนการชนมาให้นะมีสี่ตำแหน่งมีมาให้ถึงด้านข้างตรงนี้เลยมาดูที่เก็บของด้านหลังกันนิดนึงที่เก็บของด้านหลังถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะค่อนข้างใหญ่เลยความกว้างเยอะมากสามารถติดตั้งตัวม่านบังสายตาเพิ่มเติมได้แล้วก็มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ที่ด้านหลังหนึ่งช่องด้วยแล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดได้ซึ่งข้างในเนี่ยอ่ะมาดูใกล้ๆนะครับเห็นได้ว่าจะมีพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมเนี่ยเยอะมากๆเดิมเนี่ยเป็นหลุมยางอะไหล่แน่นอนนะซึ่งพื้นที่ตรงนี้น่าจะใส่ยางอะไหล่เพิ่มเติมได้นะแล้วก็ตรงนี้มันสามารถเอาออกได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของนะแต่ว่าถ้าอยากพับเรียบเนี่ยก็คือเราเอาชิ้นนี้วางปิดไว้แบบนี้นะนี่ เท่านี้เองนะก็สามารถเก็บของได้สบายๆส่วนเวลานั่งด้านท้ายนี่ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะจะเห็นได้ว่าตัวท้ายของรถเนี่ยเขามีการปาดเว้าไปแบบนี้ทำให้หัวเราเนี่ยไม่ได้ติดกับตัวโครงสร้างของตัวรถทำให้สมมติว่าคุณขับไปแคมปิ้งก็นั่งได้สบายๆแล้วรถคันนี้มีฟังก์ชัน วี ทู แอล ด้วยนั่นหมายความว่าสามารถเปลี่ยนรถคันนี้เป็น power bank ได้นั่นเองมาดูกันต่อที่เบาะนั่งโดยสารตอนหลังนะครับจะเห็นได้ว่านี่คุณผู้ชม legroom เนี่ยเหลือเยอะมากเลยนะอันนี้คือวัดได้หนึ่งศอกเลยนะคุณผู้ชมตำแหน่งตรงนี้คือตำแหน่งที่พอดีกับตำแหน่งเบาะที่ผมนั่งขับจริงๆนะเนี่ยตำแหน่ง legroom จะประมาณนี้นะตัวรถมีที่วางแขนตรงกลางมาให้นะคุณผู้ชมแล้วเป็นแบบล็อกมาให้ด้วยแบบนี้สามารถวางแก้วน้ำได้สองช่องแล้วก็ตรงนี้จะมีลักษณะเป็นช่องแบบนี้สามารถเอาพวกทิชชู่ใส่เข้าไปในนี้ได้แล้วก็ดึงมาใช้งานนะเวลาจะใช้ก็คือกดเปิดแบบนี้เนี่ยเราเอาทิชชู่ใส่เข้าไปแล้วปิดเนี่ยตรงนี้ก็สามารถดึงพวกทิชชู่ออกมาได้ตรงนี้วางแก้วน้ำได้ผมว่าประโยชน์ใช้สอยโอเคขึ้นมากๆเลยตรงหลังคานะเป็นหลังคาแบบตัวซันรูฟนะสามารถเปิดปิดได้แล้วก็มีไฟเก๋งด้านหลังมาให้อ่านี้ตัว NETA V เนี่ยคือมืดตึ๊บเลยนะอันนี้ให้ไฟห้องโดยสารตอนหลังมาให้มีที่แขวนของมาให้เยอะมากๆนะมีมือโหนมาให้ตรงกลางมีช่องแอร์มาให้สองช่องมีที่ใส่ของตรงนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้หนึ่งช่องกับ Type A อีกหนึ่งช่องพื้นรถเป็นแบบเรียบแบบนี้เนี่ยนะนี่เรียบไปเลยตามสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วก็ตรงเบาะนั่งเนี่ยผมว่าพื้นรถเนี่ยความสูงจากตัวพื้นถึงตัวเบาะนั่งกำลังดีเลยนะผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนั่งค่อนข้างสบายแล้วก็ตรงเบาะด้านหน้าสามารถสอดเท้าเข้าไปได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ headroom เนี่ยเยอะมากๆเลยนะผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะนี่หนึ่ง สองกำปั้นนะสองกำปั้นเนี่ยถึงจะหัวติดหลังคาเพราะว่าตรงเนี้ยลักษณะโครงสร้างของเขาเนี่ยจะมีการเว้าบริเวณศีรษะไปทำให้มันรู้สึกโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นเวลานั่งแล้วรู้สึกค่อนข้างสบายมากๆเลยวัสดุตกแต่งด้านข้างนะจะเป็นแบบบุนิ่มทั้งหมดนะเนี่ยบุนิ่มมาหมดเลยนะกระจกก็เป็นกระจกแบบออโต้นะครับนี่ แล้วก็สังเกตดูนี่กระจกของเขาเนี่ยจะเก็บลงไปจนหมดเลย รถยนต์บางรุ่นเนี่ยกระจกด้านหลังเนี่ยมักจะเหลือเกยออกมาหน่อยนึงแบบนี้ แต่นี่คือเก็บไปหมดเลยแบบนี้นะครับเราขึ้นอ่าออโต้หมดแล้วนะด้านข้างมีที่เก็บขวดน้ำมาให้ใส่ของนี่อีกจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของด้านหน้ามาให้อีกนะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆผิวสัมผัสเนี่ยผมว่างานหนังของเขาใกล้เคียงกับ BYD ATTO 3 นะผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านหน้าครับมาก็ต่อที่เบาะนั่งโดยสารตอนหน้านะครับจะเห็นได้ว่าตัวเบาะนั่งของเขาเนี่ยมาเป็นเบาะนั่งทรงสปอร์ตขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะนี่ปรับไฟฟ้าอืมปรับไฟฟ้าแบบหกทิศทางเลยแล้วก็ตัวเบาะนี่มีระบบ Welcome Seat ด้วยก็คือเวลาเราลงจากรถเบาะจะถอยกลับเข้าไปนะแล้วก็เวลากลับขึ้นมาบนรถนั่งปุ๊บเบาะก็จะเลื่อนกลับเข้ามาที่ตำแหน่งเบาะที่เรา setting เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยตัวพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction สามก้านแบบนี้นะตรงปุ่มเป็นปุ่มจอยสติ๊กแบบนี้นะครับเป็นสองปุ่มเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหแรงบันดาลใจจาก Tesla แบบเต็มๆนะคันเกียร์เป็นคันเกียร์คอเหมือนกับ NETA V ทุกประการที่ฝั่งขวานะส่วนฝั่งซ้ายเป็นพวกใบกัดน้ำฝนแล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาตรงกลางตรงนี้มีหน้าจอเรือนไมล์ของผู้ขับขี่นะเป็นหน้าจอดิจิตอลบอกข้อมูลการขับขี่พื้นฐานเนี่ยครบครันนะโดยตัวหนึ่งชาร์จของเขาของรุ่นที่เอามาโชว์เนี่ยบอกว่าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตรนะผมประมาณการโดยเบื้องต้นนะรถรุ่นนี้แบตเตอรี่ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์อาวอย่างแน่นอนขึ้นไปนะอันนี้ประมาณนะครับมาดูกันต่อที่หน้าจอกลางหน้าจอกลางขนาดค่อนข้างใหญ่นะกะด้วยสายตาน่าจะอยู่ไซส์ประมาณสัก สิบสี่ นิ้วโดยประมาณนะข้อมูลเรายังไม่มีแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมีระบบกล้องสามร้อยหกสิบองศานี่เห็นไหมเปิดดูได้เต็มระบบเลยกดดูแบบสามมิติก็ได้นะเออแต่ตัวกราฟิกเนี่ยผมว่าเออภาพแอบแอบแตกเนี่ยนะอ้าวแล้วมันเป็นรถเก๋งเลย <laughs> นะฮะแล้วก็ดูสามารถดูระยะมุมล้อได้แบบนี้เลยนะครับนี่ตัวซอฟต์แวร์เขาเออเอารถอะไรมาหรือเปล่านะกลายเป็นรถเก๋งเฉยเลยอ่ะโอเคทีนี้ออกมาดูกันต่อนะตัวหน้าจอของเขาเนี่ยเมนูฟังก์ชันเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วแล้วอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้รถเป็นเวอร์ชันพวงมาลัยขวานี่คือเวอร์ชันที่จะขายเมืองไทยแล้วนั่นเองนะครับกระจกมองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมือนะให้ออโต้นะแล้วก็ไฟตรงนี้เป็นอ่าเป็นระบบสัมผัสอยู่นะครับกระจกหลังคานี่มีม่านมาให้นะครับมีม่านบังแดดมาให้แต่ว่าม่านจะค่อนข้างบางนิดนึงนะคุณผู้ชมม่านค่อนข้างบางนิดนึงแล้วก็ตรงช่องแอร์ต่างๆก็อยู่บริเวณตรงนี้นะตรงกลางอยู่ตรงนี้ด้านข้างอยู่ตรงนี้มีที่วางมือถือมาให้ตรงนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีระบบ wireless charge หรือเปล่าเพราะผมวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งเออมือถือก็ยังไม่ได้เริ่มชาร์จแต่อย่างใดมีที่วางแก้วนะให้สองช่องมีที่วางของตรงนี้มีที่เก็บของตรงนี้อีกเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีที่วางของด้านล่างอีกพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C กับ Type A มาให้อีกอย่างละหนึ่งช่องแล้วก็มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์มาให้อีกหนึ่งช่องด้วยเช่นกันผิวสัมผัสต่างๆเป็นงานบุนิ่มทั้งหมดนะแล้วก็เวลาจะปรับการตั้งค่าต่างๆของตัวรถเนี่ยมักจะเป็นพิมพ์นิยมของรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนสมัยใหม่แล้วนั่นคือเขาไปใส่ไว้ในหน้าจอนะเนี่ยอย่างตอนนี้สมมติผมจะปรับกระจกมองข้างเนี่ยที่แผงด้านข้างไม่มีแล้วนะครับแผงด้านข้างเนี่ยก็คือมีแค่เปิดปิดกระจกเท่านั้นเองนะสี่บานเป็นแบบออโต้มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถตรงนี้แต่ว่าถ้าจะปรับกระจกเนี่ยก็คือเข้ามาที่หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าคุณอยากจะปรับอะไรเนี่ยเข้ามาในนี้ทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ย doors and window เนี่ยปรับในนี้หมดเลยนะระบบไฟต่างๆอยู่ในหน้าจอหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเชื่อมต่อมือถือเข้ามาเนี่ยอยู่ในหน้าจอทั้งหมดหน้าจงหน้าจออยู่ในนี้ทั้งหมดเลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า NETA X ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่เท่าที่ผมมองเลยนะเขามีกล้องรอบคันมาให้มีเรดาร์มาให้นั่นหมายความว่าคันนี้มี Adaptive Cruise Control มี Lane Keep มี Pilot Assist มาให้ อย่างแน่นอนครับ ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่า NETA X เนี่ยจะมาจัดจำหน่ายในเมืองไทยราคาเท่าไหร่ แต่โดยประมาณการที่รถคันนี้จะมาจัดจำหน่ายในเมืองไทยนะจะอยู่ที่ประมาณไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบสี่ หรืออาจจะเป็นไตรมาส สาม ของปี สองพันยี่สิบสี่ โดยความพิเศษคือเจ้า NETA X จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเวอร์ชันประกอบในเมืองไทยนั่นเอง เพื่อเข้าร่วมโครงการ EV สามจุดศูนย์ เพื่อได้รับส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจากทางรัฐบาลนั่นเองครับ ต้องมารอลุ้นกันดูนะว่า NETA X เวอร์ชันที่จะขายเมืองไทยจะได้ออปชันประมาณไหนนะ โดยจากข้อมูลที่ผมซาวเสียงมาเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมี สอง รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ได้แก่รุ่นแรกที่อาจจะไม่ได้ให้ออปชันอะไรเลย ได้ตัวรถขนาดใหญ่ ตัวแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ มอเตอร์ไฟฟ้าที่แรง แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่จะเป็นอัดออปชันมาแบบล้นๆนะฮะ เพื่อความเขาเรียกว่าความจัดเต็มของตัวรถนั่นเอง แต่ว่าของจริงเป็นอย่างไรเราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ